สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่หล่นแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Eight of Wands Seven of Swords ราชินีถือไม้ Two of Cups แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Swords นะครับที่เรามาดูกันต่อสำหรับชาวตุลลัคนาตุล แถวล่าง 10 ถ้วย เด็กถือถ้วย 1 เหรียญ 4 ไม้ ใบสุดท้ายนะครับเป็น Seven of Cups อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ King ถือไม้โอเค เท่าที่ดูนะครับชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของการงานที่มีความแบบพัฒนาเติบโตโดดเด่นมากๆแล้วก็มีการ เติบโตไปข้างหน้าอย่างเต็มที่เลยส่วนการเงินก็ค่อนข้างดูดีนะครับมีอนาคตมีในเรื่องของความสุขความสมหวังค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องระมัดระวังอยู่เล็กน้อยทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดวงของชาวตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ชาวตุลลัคนาตุลตอนนี้มีโอกาสแนวโน้มของการที่จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะดาวศุกร์เนี่ยเดินโคจรไปทับดาวราหูอยู่ในภพเรือนอลิด้วยอาจจะทำให้เกิดปัญหาและอุปสรรคให้เราต้องปรับต้องแก้ไขนะครับสิ่งต่างๆนิดนึงหรืออาจจะต้องแบกภาระเรื่องของความรู้สึกเพราะว่ามีไพ่ Seven of Swords เกิดขึ้นอาจจะต้องระมัดระวังใครที่อาจจะมีผลประโยชน์กับตัวคุณแต่เขาได้ผลประโยชน์เขาก็ชิ่งหนีนะครับหรืออาจจะต้องระมัดระวังพวก scam นะครับต่างๆหรือ phishing ต่างๆหรือ call center ต่างๆอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังการเซ็นการกู้การค้ำประกันหรือการยืมเงินแบบนี้ควรละเว้นไปก่อนนะครับเพราะปัญหาสิ่งเหล่านี้จะทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลเสียเปรียบได้แต่สิ่งที่คุณได้เปรียบแบบเต็มๆเลยก็คือในเรื่องของการงานเพราะการงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยมีทั้งควีนถือไม้ราชาถือไม้มาแสดงว่าโอกาสของการที่คุณจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือสามารถที่จะมีถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าคุณจะได้คนที่รองเช่นสมมติว่าคุณเป็นหัวหน้าคุณจะได้รองหัวหน้าที่ช่วยเหลือเรา support เราดีขึ้นนะครับหรือช่วยแบบเหมือน เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นหูเป็นตาหรือเป็นมือเป็นไม้ให้เรามากขึ้นประมาณนี้แต่ถ้าเราเป็นรองเราก็จะได้หัวหน้าที่ดีที่คอยสนับสนุนช่วยสอนงานช่วย ทำให้เรามีแบบ การแบบพัฒนาในเรื่องการงานที่โดดเด่นมากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใครที่อาจจะมีแนวโน้มของการทำงานก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นการคิดการทำบริหารจัดการทุกอย่างมีโอกาสที่จะเติบโตพัฒนาและต่อยอดไปในทิศทางที่ดีนะครับเป็นไปในทุกทางที่ดีมากๆในการที่เราจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งเหล่านั้นนะครับการคิดการทำบริหารจัดการทุกอย่างดีปังนะครับเด่นมากมีโอกาสของการพุ่งทะยานไปกับในเรื่องของการงานและก็มีความโดดเด่นเกิดขึ้น หนึ่งไม้หมายถึงความโดดเด่นหมายถึง inspiration ความคิดการมีจินตนาการการคิดกว้างไกลนะครับความคิดเนี่ยพุ่งทะยาน8ไม้คือความคิดที่พุ่งทะยานไปแบบไม่หยุดยั้งนะมีความเป็นครีเอทีฟมากขึ้นมีในลักษณะของการทำงานมี power มี energy นะครับการงานโดดเด่นนะประจักษ์กับสายตาของคนอื่นทั่วไปแบบนั้นเป็นต้นแล้วก็มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้อย่างที่บอกไปเนาะแต่ว่ามันจะเป็นแบบ การเติบโตในสายงานอะไรแบบเนี้ยก็ได้มีการแบบเหมือนกับได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับมีไพ่4ไม้มาด้วยนะการงานค่อนข้าง มีความสำเร็จเกิดขึ้นมีในเรื่องของตำแหน่งได้ดีมีการได้รับการสนับสนุนอุ้มชูจากบุคคลอื่นได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะดังนั้นการงานค่อนข้างโดดเด่นมากๆสำหรับชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลคือมาแบบดีทุกใบเลยสำหรับในเรื่องการงานแสดงว่าการงานของชาวตุลนั้นค่อนข้างโดดเด่นสุดๆเลยนะครับในรอบหลายๆในช่วงหลายๆเดือนเลยประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลนั้นมีในเรื่องของสิ่งที่ได้รับโอกาสดีๆแล้วใช่ไหมครับมันก็อาจจะนำมาซึ่งการต่อยอดในเรื่องของ การทำงานดีแล้วนะครับตำแหน่งดีนะครับการโปรโมทดีการเงินก็ดีขึ้นไปด้วยนะครับมีไพ่1เหรียญเกิดขึ้นบางคนอาจจะได้ลักษณะของการเงินที่ปรับฐานเงินเดือนที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นชาวตุลลัคนาตุลก็ค่อยเป็นค่อยไปและโอกาสของความสำเร็จจะมาถึงตัวคุณนะครับคืออยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนกัมมะแล้วเลื่อนขึ้นไปใช่ไหมครับเขาเรียกว่าเดินถอยหลังไปอยู่ในเรือนสุภะทำให้การเงินของคุณนั้นมีโอกาสต่อยอดพัฒนาได้ดีขึ้นถึงบอกว่ามีโอกาสได้ปรับฐานเงินเดือนแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะดาวอังคารเนี่ยเดินโคจรถอยหลังคือดาวการเงินคือดาวอังคารนะครับ เดินถอยหลังทำให้ สิ่งที่เราคาดหวังไว้น่ะมันอาจจะดูล่าช้าไปสักนิดนึงเนาะเช่นอาจจะมีแบบมีแววว่าจะแบบปรับฐานเงินเดือนอย่างเงี้ยแต่แทนที่จะได้ปรับเดือนนี้อาจจะได้แบบปรับไปครึ่งเดือนหลังหรืออาจจะเป็นแบบเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าพูดง่ายๆคือมันมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสขึ้นเงินเดือนปรับเงินเดือนแต่มันอาจจะดูช้าๆหน่วงๆนิดนึงคำสั่งอาจจะแบบรอหน่อยอะไรแบบนี้ถึงจะได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นมากขึ้นอาจจะทำให้เราค่อนข้างว้าวุ่นอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งเรื่องเงินนะครับอาจจะต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนเนาะเพราะว่า7ถ้วยเนี่ยบางทีเราก็ค่อนข้างฟุ้งซ่านนิดนึงเพราะเราอาจจะแบบคาดหวังกับในเรื่องของสิ่งเหล่านั้นโอกาสได้สูงแต่ว่าแค่อาจจะดูแบบล่าช้านิดนึงประมาณนี้นะครับครับทีนี้มาดูในเรื่องของการทำงานกันบ้างนะครับเท่าที่ดูเนี่ยคือการทำงานหรือว่าในลักษณะของการลงทุนเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสของการลงทุนร่วมหรือเปล่ามี Two of Cups เกิดขึ้นแต่ก็ต้องระมัดระวังมี Seven of Swords มาด้วยนะครับการลงทุนร่วมเนี่ยหรือว่ามี partner ต่างๆเนี่ยอาจจะต้องพยายามสอดส่องดูแลนิดนึงนะครับนะก็อาจจะทำได้แหละแต่ก็ต้องดูในจังหวะดูโอกาสให้ดีด้วยนิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้ชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลเนี่ยอาจจะต้องดูแลในเรื่องของผลประโยชน์ของตัวเองให้มากหน่อยเพราะว่ามีดาวประจำตัวเนี่ยเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนอริร่วมกลุ่มกับราหูเพราะว่าในตามโบราณเนี่ยบอกว่าศุกร์เขาคู่โจรานะครับศุกร์ราหูเขาคู่โจราระวังภัยหมายความว่าแล้วยิ่งเกิดไพ่7ดาบขึ้นมาด้วยเนี่ยแสดงว่า horasat ไทยกับไพ่เนี่ยตรงกันบอกว่าให้คุณระมัดระวังแต่ไม่ต้องระแวงเนาะแค่แบบดูไปก่อนนะครับในการลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นหรือว่าในเรื่องของ การทำธุรกรรมสัญญาต่างๆอะไรที่เกี่ยวพันกับในเรื่องของการมีพันธสัญญากันเนี่ยอาจจะต้องดูให้ดีรอบคอบให้มากหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะทำได้อยู่แต่อาจจะต้องแบบรอบคอบนิดนึงกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเท่าที่ดูคือก็ถือว่าโอเคอยู่ในการที่จะทำงานสิ่งต่างๆนะบรรยากาศในการทำงานเพื่อนร่วมงานนะครับก็โอเคนะมีไพ่ Page of Cup กับไพ่ Ten of Cup เกิดขึ้นโอ้การทำงานค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตานะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นวันวาเลนไทน์ด้วยเนาะเพราะว่ากุมภาพันธ์ก็จะกินในวันวาเลนไทน์ในวันที่14ด้วยนะครับในคำพยากรณ์คลิปนี้ก็อาจจะได้ไปท่องเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาหรือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับใน part ของการที่ไปท่องเที่ยวแต่ว่าเรื่องของ การทำงานนะครับอย่างที่บอกไปว่าโอเคมันก็ดูดีขึ้นดูมีเสถียรภาพดีขึ้นนะครับดูมี คนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนดีนะครับมีบริวารดีคอยเป็นห่วงเป็นใยกับตัวคุณมากขึ้นอะไรประมาณนี้อิทธิพลของดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยจะแลกเป็นเรือนกันนะครับเพราะว่าเสาร์จะขึ้นไปราศีมีนส่วนดาวราหูจะย้อนจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมแทนดาวเสาร์คือจะสลับกันแต่ยังไม่ถึงอันนี้แค่เล่าให้ฟังก่อนว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอยากจะมีการเริ่มต้นอยากจะมีการทำอะไรสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ดูตัวอย่างพี่ของผมเกิดลัคนาตุลตอนนี้กำลังอยากจะไปแบบออกจากงานประจำกำลังจะไปทำงาน เปิดร้านนะครับบางอย่างนะครับเปิดร้านขายของแล้วกันประมาณนี้นะครับไปลงทุนทำธุรกิจเนี่ยเพราะดาวราหูกำลังจะมาเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยแสดงว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในการที่อยากจะมีการลงทุนเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูคือเนี่ยมันมีเนี่ย partner มาด้วยเห็นไหมครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะมี7ดาบมาอันนี้เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าบางคนอ่ะเขามาแบบไหนยังไงเราก็ต้องดูให้ดีเนาะว่าคัดกรองให้มากหน่อยกับในเรื่องของการที่จะลงทุนร่วมหรือทำงานร่วมกับคนอื่นเพราะว่าช่วงแรกอาจจะดีแต่ช่วงไปช่วงแบบกลางๆเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วว่ามันจะยังดีแบบนี้ไปตลอดหรือเปล่าเพราะไพ่บอกว่ามันก็ดูไม่ชอบมาพากลเนาะคำว่าไม่ชอบมาพากลบางทีเนี่ยอาจจะแบบได้ดีก่อนแล้วมันก็อาจจะแบบไม่ แบบเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนกับว่าอาจจะทำร่วมกันแล้วมันอยู่ได้ไม่นานก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาแบบ เอาเปรียบเราเสมอไปมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นแล้วแต่บุคคลเนาะประมาณนี้แต่ว่ายังไงก็ยังคงต้องระมัดระวังสำหรับชาวตุลนะครับแล้วก็ทำเอกสารสัญญาสิ่งต่างๆควรรอบคอบอย่าปล่อยปละละเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพวก ระวังสแกมเมอร์ phishing นะครับแล้วก็ call center ด้วยแบบนั้นเป็นต้นนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยกุมกับดาวราหูก็เลยอาจจะทำให้มันมีข้อยุ่งยากใจนิดนึงเนาะประมาณนี้นะครับเราก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองให้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของภาวะการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินนะครับสำหรับชาวตุลเนี่ยขึ้นไพ่ใบเดียวคือ1เหรียญ แต่1เหรียญเนี่ยค่อนข้างดีนะครับถ้า1เหรียญเนี่ยเปรียบกับเงินก็น่าจะสัก 9.5 หรือ9หรือ 9.5 เต็ม 10 นะครับก็คือค่อนข้างดีมากๆเลยการเงินก็คืออยู่ตัวมั่นคงหมุนเงินได้ดีมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับได้รับผลประโยชน์ได้รับการเงินที่ดีอิทธิพลของดาวการเงินของคุณถึงแม้จะเดินโคจรถอยหลังอย่างที่บอกไปบางคนก็ได้ในเรื่องของการปรับฐานเงินเดือนบางคนก็ได้ลักษณะของการได้เงินก้อนใหญ่นะครับที่อาจจะมาจากในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การได้ดีลต่างๆที่เป็นบิ๊กโปรเจกต์นะครับหรือบางคนอาจจะได้ในเรื่องของ การลงทุนสิ่งต่างๆก็ประสบความสำเร็จได้อย่างไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับทำให้การเงินนั้นมีเสถียรภาพกับในเรื่องของความสำเร็จค่อนข้างดีมากๆเลยสำหรับชาวตุลก็แค่อย่าให้คนอื่นยืมเงินแล้วก็อย่าไปเซ็นกู้เซ็นค้ำประกันส่วนในเรื่องของรายได้ถือว่าดีนะครับสำหรับชาวตุลก็โอกาสของการเงินค่อนข้างเด่นแล้วก็ดังอยู่ปังพอสมควรเลยนะครับทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวน่าจะแม่นกว่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ